เอ๊ะตอนนี้
ตกลงยังไงดี
ตอนแรกเนี่ย เรา plan กันว่าเราคงจะไปคลองชองเกชอนต่อ แต่ว่า
อืม
พี่โบไหวไหมรู้สึกว่าหนาวไหม
เรารู้สึกว่าเราหนาวมากเพราะว่าตอนนี้แค่อยู่ที่โซลทาวเวอร์เนี่ยมันก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ใช่คือข้างบนเนี้ยมันหนาวมากเลย แล้วก็ เราคิดว่าเราจะพาทุกคนไปเดินดูแบบว่า indoor กันบ้างนะเราขอ indoor กันบ้าง
อืม ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นวันที่หนาวที่สุดตั้งแต่เรามาแล้วถ้าจะไปอยู่เลียบคลองเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แอร์คนเดียวหรอกผมก็จะตายเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ตายด้วยกันเลยใช่ไหม
มีแนะนำไหมแอร์แบบนี้ไปไหนดีอ่ะ
เนี่ยตอนนี้ก็แนะนำให้ไป Doota นะคะ ก็ใช้Google Map นะคะเนี่ย
ครับ
LG Optimus One Search ออกมาแล้วนะ ก็อยู่สายรถไฟฟ้าเส้นสีฟ้าเห็นเส้นสีฟ้าไหม
ไหนไหนเดี๋ยวนะ
ตรงนี้นะคะ
โอเคโอเคแล้วแล้ว
ชื่อว่าดงแดมุนยอกนะคะเรา
โดแดมุนโดแดมุนยอกที่นี่มีอะไรครับ
ดงแดมุนยอกยอกแปลว่าประตู ก็จะมีเป็นโซนนะคะ จะมีห้างขายเสื้อผ้ารองเท้า ทุกอย่างไปช้อปปิ้งได้จนถึงตี 5เลย
คือในละแวกนั้นทั้งโซนเปิดถึงตี 5
ใช่เขาน่าจะเปิด10 โมงถึงตี 5บางร้านก็เที่ยงถึงตี
โห
5จะเป็นแบบตึกเลยนะ มี10ชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นสิบสิบตึกเลย
โอ้โห work โอเคแล้วมันอยู่ไกลจากนี้ไหมอ่ะ
ก็น่าจะสัก สามสี่สถานี แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องลงจากตรงเนี้ยลงไปข้างล่างให้ได้ก่อนนะไปแถวเมียงดง
อ๋อก็คือแสดงว่าเดี๋ยวเราอาจจะจับบัสหรืออะไรกลับไปที่เมียงดงก่อนแล้วค่อยไปต่อตรงนู้นโอเคงั้นอย่าให้เสียเวลามีของกินอร่อยไหม
ใช่แล้ว มีค่ะ เดี๋ยวไปกินโพจังมาชาเป็นแบบว่าเพิงข้างทางแบบเกาหลีซูมซูมหน้ากันนะ
โอเค
เพิงข้างทางแบบเกาหลีแต่ว่าเดี๋ยวลองไปกินกัน มันจะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้านอะไรอย่างนี้
โอเคครับงั้นไปลุยกันเลยดีกว่าไป